ครับผมสวัสดีครับผม
อืมครับครับครับ
เป็นยังไงบ้างเดินทางมาจากไหนครับผม
อยุธยานี่เองใกล้ๆ10 โล
10 โลนะ
ครับอืมเป็นครั้งแรก
เป็นครั้งแรก
เพราะมันใกล้บ้าน
ใกล้บ้าน
ฮะ
นะฮะ
แต่ปกติดูไลฟ์ทุกครั้ง ดูไลฟ์ทุกครั้ง
อ๋อ ครับผม
ครับ
ตื่นเต้นไหมครับวันนี้
ก็ตื่นเต้นที่จะเจอตัวจริงมากับแฟน <laughs> ปกติไม่เคย30
อ๋อ
กว่าปีไม่เคยไปดูอะไรเลย
ครับผม
ตั้งแต่คุณพุ่มพวงเสียก็ไม่เคยไปดู
อืม
รุ่นเดียวคุณพุ่มพวงอะ04 05
เสียงน้องต้นข้าว ทุกครั้งที่ฟังเกิดความประทับใจไหมครับ
สุดยอด
สุดยอด
ครับคือฟังแล้วบางทีน้ำตาไหล
ฮะ
น้ำตามันไหลออกมา
ครับผม
อืม
อืม
คือ มันอะไรครับเขาให้ความสุขกับ อะไรกับรุ่นคน รุ่นอะไรรุ่นคนมีอายุอะนะ
ครับผม
นะฮะครับ
ระลึกถึงเมื่อสมัยก่อนเลยพอได้ฟังใช่ไหมฮะเมื่อ30-40 ปีที่แล้ว
เออ ครับคนอื่นก็มีแต่มันไม่เหมือนแบบนี้ไง
ฮะ
ที่ผ่านมาเราฟังไปเรื่อยฟังมาแต่มันไม่เหมือนกับน้องน้องต้นข้าว
อืม
ครับ
ครับผม
อืม
วันนี้ถ้าน้องต้นข้าวชมคลิปนี้อยู่อยากจะฝากเป็นกำลังใจให้น้องอะไรให้น้องบ้างครับวันนี้
คือก็ขอบคุณที่เขาให้ความสุขกับพวก แฟนเพลง
ครับผม
แล้วก็อยากให้เขารักษาสุขภาพเป็นห่วงเขาเขายังเด็ก
ฮะ
เออเป็นห่วงสุขภาพ
ครับผม
ให้กับทีมงาน ดูแลสุขภาพเขา
ครับผม
ยังเด็กอ่ะ
ครับผม
เอออยากให้เขา ให้ความสุขกับแฟนเพลงนานๆให้รุ่งเรือง
ฮะ
ค่อยๆเติบโตตลอดไปฮะแล้วก็เรียนหนังสือเรียนหนังสือด้วย
ครับผม ให้เรียนหนังสือด้วย
อย่าทิ้งอย่าทิ้งอย่าทิ้ง
จะทิ้งอย่าทิ้งการเรียน
ครับ นะฮะนั่นแหละเออ
ครับผม แล้วก็นำเสนอผลงานให้พ่อพ่อแม่แม่ฟังตลอดไปเลย
เออ ครับให้แบบ คือเป็นห่วงเขาเรื่องสุขภาพ
ให้รักษาสุขภาพ
เออบางทีไม่รับงานบางทีเขา มันบางทีก็เยอะแล้วก็เป็นห่วง
ฮะ
อีวันที่เขาป่วยนั้นไม่ดูผมไม่ดู
อืม
คือ รับไม่ได้ที่มันที่เขาป่วยที่กรุงเทพ
ครับผม
ไม่ดู
อืมอ๋อใช่ใช่ที่สุวันน้อง
ผมไม่ดูเลย
น้องไปโรงเรียนเทพศิรินทร์
เออ
เสียง
อีกเหลืออีกสองงาน
ไม่มีเสียงไม่มี
ผมก็ไม่ดูเลยเพราะว่า
อืม
สงสาร
ฮะ
อันนี้จะออกอะไรออกไปทั่วไปนะ
<laughs> ใช่ครับช่อง YouTube มานาสตอรี่
อ่าผมก็ดู
มานาสตอรี่
มานาก็ยังจำได้เลยเดิมมันที่มานามาคนแรกเลยเดี๋ยวก็แมงก็บี้ก็มากำลังขี่มอเตอร์ไซค์มา
ใช่ครับ
เฮียหมูมายังไงยัง
ก็น่าจะตามมาเรื่อยๆครับผม
อืมครับขอบคุณมากกินอะไรยัง
เรียบร้อยแล้วครับผม
อันนี้เดี๋ยวเป็น
อ่า
ค่าน้ำมันค่าอะไร
ขอบพระคุณครับผม ฮะ
<laughs>
ก็ขอขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากขอบคุณมากเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมไปตามดูได้ไงเป็นไปดูย้อนหลังได้
นะฮะ ได้ครับเดี๋ยวตามดูในช่องมานาได้ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับผม เนี่ยครับพี่เขามาให้กำลังใจเนาะแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ เดินทางมาชมเพราะว่าอยู่ใกล้บ้านนะครับอยู่ใกล้บ้านแล้วก็ มีโอกาสวันนี้มาครั้งแรกเวทีแรก แล้วก็วันนี้นะแน่นอนประทับใจอยู่แล้วเพราะว่า เล่นดนตรีสดกับวงสอนสุพรรณโชว์ครับ เอาขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับนี่คือความรู้สึกของพ่อพ่อแม่ FC หน้าเวที กับช่อง YouTube มานาสตอรี่พาทุกคนมาชมมาดูมาให้กำลังใจกัน มา ครับมาถึงแล้วหน้างาน วัดป่าโมก สวัสดีทุกคนครับ ถึงหน้างานแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ความปลอดภัยผู้โดยสารลงได้นะครับ มา
ดอกม่วงเริ่มบาน
มาอาจารย์
ดอกจานแตกช่อส
อ๋อเมื่อกี้มันลีงไปค่ายไหนไม่รู้
แดง สวยงามธรรมชาติเสริมแต่งอีสานนาแลงดุจเมืองสวรรค์ สวยงามจับตามองเพลินอุรา ยามฟ้าสายัน
ในงานแล้วนะครับ
ยิ่งมองพาใจใฝ่ฝัน อีสานก่อนนั้นสุขแสนรื่นรม อดีตก่อนนั้น สำลานไปตามประสา ป่านกห้วยเขาไรนา
พี่ชายแฝดพี่ชาย
ธรรมชาติสร้างมาดุจดังเมืองตรม
น้อง มากัน3 คนเลย
ประดับไว้ด้วยดอกไม้สดสวยมากสีน่าชม
คุณอนันชามาครับผม
สวยงามเมื่อยามต้องลม เสียงนกระงมฟังแล้วเพลินใจ
เรากำลังเดินตามความเร็วไป ตอนนี้เสียงเจ้าชื่อยินคือเสียงเพลงนะครับ
คิดถึงครั้งก่อน อดีตความหลังครั้งเก่า
รู้จัก
ก่อนนั้นอยู่บ้านนาเฮาหนุ่มสาวยังไม่ปะสาอะไร ผู้สาวตำข้าว ผู้บ่าวมาเว้าขอฮักฝากใจ ผู้เฒ่าเลี้ยงหม่อนเลี้ยงไม้ตำผ้ายายฝ่ายเป็นพื้นแพรพัน แต่มาบัดนี้ ปีเดือนก็เปลี่ยนหมุนวน มันเหมือนจิตใจของคนกับเรือนเวียนไปผิดคราก่อนนั้น
มาสายสุดครับ ชาย คุณสลีแสดงสดครับแสดงสดครับ
ก่อนเคยลื่นรมบัดนี้เศร้าตรมเสียแล้วอีสานเหลือรอยฝังใจทุกวัน
ครับ สอนสุพรรณ
อดีตก่อนนั้น
สาธุครับน้องมานาเดี๋ยวไปดูหน้าเวทีนะครับ
บ่ห วนคืนมา
โอ้โห เวทีคอนเสิร์ตตรงไปบอก ตรงไปพี่บอกว่าตรงไป ถึงแล้วเลยถึงแล้ว แล้วตรงไหนเขาแข่งเรือตรงนี้บอกแข่งเรือ เขาแข่งเรือพรุ่งนี้ ครับแข่งเรือพรุ่งนี้นะฮะ วันนี้ ไปดูคอนเสิร์ตก่อน
คิดถึงครั้งก่อน อดีตความหลังครั้งเก่า ก่อนนั้นอยู่บ้านนาเฮาหนุ่มสาวยังไม่ปะสา
อ๋อ อยู่ตรงนู้นบอก
อะไร
เดินตรงไปเลย
ผู้สาวตำข้าวผู้บ่าวมาเว้าขอฮักฝากใจ
ไปเวที ออกไปนี่
ผู้เฒ่าเลี้ยงหม่อนเลี้ยงไม้ตำผ้ายายฝ่ายเป็นพื้นแพรพัน
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวซ้ายตรงไป
แต่มาบัดนี้ปีเดือนก็เปลี่ยนหมุนวน
นี่ฮะ
มันเหมือนจิตใจของคน
เอาแข่งเรือพรุ่งนี้นะวันนี้ไม่มีแข่งเรือนะฮะ
กับเรือนเวียนไปผิดคราก่อนนั้น
แข่งพรุ่งนี้
ก่อนเคยลื่นรมบัดนี้เศร้าตรมเสียแล้วอีสาน
วันนี้มีคอนเสิร์ตนะ โอ้เพลงดังแล้ว
เหลือรอยฝังใจทุกวันอดีตก่อนนั้นบ่หวนคืนมา
ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า โอ้ไปจอดไกลเกินเลย เดี๋ยวไปเอามอไซค์ นี่ครับเวทีคอนเสิร์ตเห็นลำไทยลำไยอยู่ไกลๆอยู่นู้น โอ้ย นี่ครับ ไกลจาก จากร้านค้าอยู่ นี่ครับ นี่ฮะเห็นหลังคาแล้วเห็นหลังคาแล้วนู่น อ่ะ สวัสดี600กว่าท่านนะครับ คุณรับ ยราคารับผลสังคุณสวัสดนะครับ คุณสดใสคุณดิเรกมานาจากพิจิตรครับนะครับ คุณเสรี เอาบรรยากาศหน้างาน ผมเจอใครคุ้นๆไม่รู้อยู่ตรงนู้น คุ้นมากเลย <laughs> จะบอกนะว่าเป็นพี่เกรียงนะฮะ พี่เกรียงจริงๆด้วย สวัสดีสวัสดีครับลุงเอาไปเชียง <laughs> มาสัมภาษณ์หน่อย ไปยังไงมายังไงเราถึงมาเจอกันที่นี่ มาตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้
เมื่อวานมารอบแล้วเมื่อวานมาสำรวจรอบแล้ว
อ๋อเมื่อวานมาสำรวจรอบนึงละ
เมื่อวานลงลิเกอยู่ตรงนี้ไง
อ๋อเมื่อวานมีลิเก
ลิเก
เชิญนะครับเชิญเลย
พอถอดลงลิเกออกก็
อ๋อ โอ้มาแต่เมื่อวานนี่ละ
เมื่อวานมารอบนึงมาดูสถานที่แล้วก็ถ่ายรูปถ่ายสถานที่เราจากรถ
อ๋อ
ส่งไปให้ในกลุ่มส่งไปในกลุ่มให้
ส่งไปในกลุ่มให้เขาเห็นละ
เขารู้ว่าลานจอดรถอยู่ตรงนี้จุดหนึ่งตรงนี้จุดหนึ่งแล้วตรงนี้จุดหนึ่ง
ครับผม
เดิน 50 เมตรอะไรเงี้ยประมาณนี้
อ๋อ บริเวณนี้นะ
ไปรอบๆเนี่ยลานจอดรถหมดเลยเนี่ยแล้วก็เดินเข้ามาเลย
มีลานจอดรถมาเลย
เนี่ยที่ซื้อตั๋วอยู่ตรงนู้น
อยู่ตรงโน้น ที่ซื้อตั๋ว ครับผม แถวนี้มีที่พักไหมพี่เกียง
ที่พักเหรอ
แนะนำไหม
ก็มีนะ
มานาช่วยค่าหนึ่งใบแดงขอบคุณครับพี่บินครับผมบินอยู่ตรงไหน
เห็น แถวๆเนี้ยมีที่พักอยู่เป็นตามรายทางที่ทางไปสุพรรณเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวตลอดเส้นนี้ใช่ไหม
เนี่ยที่ทางที่ออกไปถนนนอกแล้วไปสุพรรณเนี่ย
มีที่พักตลอดเส้นทางเลย
มีตลอดทาง
ครับผม
มันจะเป็นแบบรีสอร์ทแบบ ข้างๆทางอ่ะ
อ๋อดีฮะเมื่อกี้ผมไปตรงที่หนึ่งมันไม่มี Wi-Fi ผมไม่เอา
อ๋อต้องเอาที่มี
อยากได้ตรงที่
Wi-Fi
ใช่
ก็กลับพร้อมปันก็ได้ไปพักที่สุพรรณ Wi-Fi แรงดี นี่มาเส้นไหนเนี่ย
ผมมาเส้น เสนา
เสนาอ๋อเสนาก็ออกนี่
เสนาผักไห่
บางบานเนี่ยบางไข่เนี่ย
ใช่บางบานเนี่ย
ออกไปนี่เลย
นั่นแหละ
ถ้าอยุธยาก็นู่นตรงไปนู่นบางปะหัน